หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่าวิชาตัวเบาจากหนังจีนกำลังภายในสมัยก่อนที่ฉันได้เคยมีโอกาสได้ดู ซึ่งวิชาตัวเบาในที่นี้ฉันหมายถึง เมื่อเวลาที่ใจของเรามันหนักตัวของเราก็จะรู้สึกหนักไปด้วย เวลาที่ใจของเราเบาตัวของเราก็จะรู้สึกเบาไปด้วย บางคนบางท่านอาจจะเคยได้ยินว่ามีผู้ที่ฝึกสมาธินั่งสมาธิแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองลอยได้ นั่นเป็นเพราะอะไรก็เพราะว่าการฝึกสมาธิทำให้ใจของเราเบาปลอดโปร่งโล่งสบาย เราไม่ต้องเก็บเอาความคิดต่างๆที่ทำให้รู้สึกไม่ดี เราไม่ต้องเก็บเอาความเครียดความเสียใจความเศร้าความผิดหวังความทุกข์ความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังความวิตกกังวลความกลัวต่ออนาคตความรู้สึกอะไรอาวรณ์ในอดีตและอารมณ์อื่นๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าหนักอึ้งเมื่อเราปล่อยวางอารมณ์เหล่านั้นได้จึงรู้สึกว่าใจของเราเบาปลอดโปร่งโล่งสบายหายใจได้โล่งมากขึ้นเมื่อนั้นร่างกายก็จะรู้สึกเบาไปด้วยดังนั้นแล้ววิชาตัวเบาที่แท้จริงก็คือวิชาที่ทำให้จิตใจของเราเบาเมื่อจิตใจของเราเบาใจเบาตัวก็เบาไปด้วยวิชาตัวเบาที่สำคัญที่สุดที่ฉันได้ค้นพบก็คือการรู้จักและเข้าใจตัวเองการฝึกสติการฝึกสมาธิการมีสติอยู่กับปัจจุบันและการทำความรู้จักและทำความเข้าใจกับเรื่องของกระบวนการทางจิตใจของมนุษย์หรือกฎธรรมชาตินั่นเอง